อันนี้ก็เป็นกระบวนการพื้นฐานนะครับ เป็นเหมือน ธรรมเนียมแล้วกันนะครับ ธรรมเนียมเวลาที่เราจะติดตั้งอะไรก็ตามแต่ ที่ในที่นี้ผมจะติดตั้งตัว htop นะครับ ก็จะเอาไว้ดูในเชิง graphical ได้ค่อนข้างสวย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดู แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ก็ใช้คำสั่งฟรีแบบนี้นะครับ ฟรีแล้วก็มันจะมี Memory อ้าวมาจับเมาส์เฉยเลยนะครับ มันจะมี Memory ตรงนี้นะครับ ลองดู ทางด้านซ้ายเนี่ย ทั้งหมดมี2 กิกะไบต์นะครับ โดยเฉพาะส่วนบรรทัดแรกนะครับ mem 2 กิก ใช้ไปแค่110 143 เมกะไบต์เองครับคุณผู้ชม โอ้โห เนี่ยใช้ไปน้อยมากๆ แต่ผมอยากให้ดู htop มากกว่านะครับ จะได้เห็นภาพได้มากกว่า แบบนี้นะครับ จะได้เห็นแบบ real time เลยนะครับ แบบ real time เลย เพราะว่า command เมื่อกี้เนี่ยก็ดูได้ในเบื้องต้นนะครับ ดูได้ ในเบื้องต้นดูในส่วนของ Memory นะครับ ถ้าเราจะดู Memory ก็ใช้คำสั่ง free แบบเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าจะดูในส่วนของ storage แล้วก็ใช้คำสั่งพวก df อะไรประมาณนั้นนะครับ มันจริงๆมันก็ได้หลายวิธีนะครับ แล้วแต่ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ลองดูนะครับ นี่ตรงนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเรามี 4 core ตอนนี้เนี่ยโอ้โห แทบจะไม่ได้ประมวลผลอะไรเลยนะครับ โอ้โห ชิวๆมาก ชิวๆสุดๆเลยนะครับ Memory ก็กินไปแค่ 147 เมกะไบต์เองจากทั้งหมด2กิกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย มันใช้ Memory น้อยกว่าตั้งประมาณ 6-7 เท่านะครับ 6-7 เท่าเลยจากเดิมใช้ไปตั้ง1กิกะไบต์นะครับ อันนี้ใช้ไปแค่100กิก100 เมกเองนะครับ 140 กว่าเมกตีไป 150 เมกนะครับ ก็กินไปแค่สักประมาณ 6 เท่า 7 เท่า น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีถ้าเกิดว่า เราจะเอาเจ้าเนี่ยมาใช้งาน ทำเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเราลง Linux พอมันเป็น Linux เนี่ยมันก็เป็นสวรรค์แล้วครับคุณผู้ชม มันคือสวรรค์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมลง Docker ไว้หรือยังนะครับ ยังไม่ได้ลง Docker เนี่ยเราก็ลง Docker ได้เลยนะครับ ก็ใช้งาน Docker ได้เลยสมมติว่าผมจะลง Docker แล้วกันนะครับ แบบนี้ก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ถ้าลง Docker ได้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นสวรรค์แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ควรได้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคของตัวมันเลยที่ว่าจะลง Docker ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น CPU แบบ64 บิตด้วยนะครับ มันแทบจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยด้วยซ้ำ ทีนี้ก็รอมันติดตั้งไป เดี๋ยวเราลองมาดู Docker กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอ้า เสร็จแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ นี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เอาใหม่ เราต้องติดตั้ง Docker IO เหรอ อ๋อ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ อ่ะ ลองดู ก็จริงๆ Docker เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าควรนะครับ ควรศึกษาอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเป็นสวรรค์เลยครับคุณผู้ชม ใครที่ได้มาเยือนดินแดน Docker สักครั้งหนึ่งเนี่ย มันคือสวรรค์ของเรานักพัฒนาชัดๆเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราทำอะไรได้เยอะแยะมากมายบนเจ้าคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวของเรา หรือว่าเจ้าฮาร์ดแวร์อันเดียวของเราเนี่ย แต่มันทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วแต่เราต้องการเลย มันเหมือนเรามี virtual machine ที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชม ที่ปกติแล้วถ้าสมมติว่าเรามีโครงการหลายๆโครงการหรือโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์หรือสคริปต์หลายๆสคริปต์ที่เราทำงานอยู่บนเจ้าเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องมาจัดการ dependency ซึ่งมันค่อนข้างจุกจิกวุ่นวายมากเลยนะครับคุณผู้ชม บางทีมันอาจจะมีการ conflict กันอีก โปรเจกต์นี้ต้องการเวอร์ชันนี้ โปรเจกต์นี้ต้องการเวอร์ชันนั้น แล้วแพ็กเกจนั้นต้องการ dependency เหล่านี้เวอร์ชันนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันไป conflict กันอีกอุ้ยจุกจิกวุ่นวายนะครับ แล้วแต่ Docker มันเป็นอะไรที่ดีครับคุณผู้ชม ดี <laughs> ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร พูดได้คำว่าดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยแวะมาเยี่ยมเยือนสวรรค์ของนักพัฒนาที่เรียกว่า Docker มาก่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดู มันจะปลดล็อกอะไรของเราหลายๆอย่างเลยนะครับ หลายๆอย่างเลยนะเดี๋ยวรอมันติดตั้งก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า Docker มันก็ใช้พื้นที่พอสมควร โอเค ก็ลง Docker เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แบบนี้เลย เราติดตั้งด้วยสิทธิ์ของ Super User นะครับ จริงๆเราไป add user ที่หลังก็ได้นะครับว่า add permission ให้ user นี้สามารถใช้ Docker ได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้สิทธิ์ Super User ไปก่อนอ๋อเอาใหม่โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ก็นี่ใช้งาน Docker ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง Docker run สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับลืม user นะครับ โอเค อ้าว ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์image นี้ถูกหรือเปล่านะครับ เขาใช้คำว่าอะไร คิดว่าน่าจะมีขีดนะครับ เดี๋ยวเราลองดู ก็อันเดิมนี่แหละ Hello world นะครับ ลองรันเลย เนี่ยมันก็ตอนนี้เรารันใหม่ๆเลยนะครับ มันยังไม่มี image นี้ในเครื่องนะครับนี่ไงเรียบร้อยนะครับ เจ๋ง นี่มันสวรรค์ชัดๆครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่า เราสามารถที่จะรัน Docker ได้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือ output ที่ได้จากคอนเทนเนอร์ที่รันอยู่ข้างในหมายถึงว่า output ที่รันอยู่ในคอนเทนเนอร์หนึ่งนะครับ เราลองดูก็ได้ว่ามีคอนเทนเนอร์นี้รันอยู่แต่มัน stop ไปแล้วนะครับถ้า ps เฉยๆเนี่ยมันจะไม่เห็นอะไร คือมันจะเฉพาะคอนเทนเนอร์ที่รันอยู่นะครับ ถ้าเราอยากเห็นทั้งหมดแล้วก็ใส่ argument a เข้า parameter a ลงไปด้วยนะครับ แบบนี้เนี่ยที่มันเพิ่ง exit ไปเมื่อ 6 46 วินาทีที่แล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าเราสามารถที่จะใช้Docker ได้นะถือว่าผมคิดว่ามันเป็นสวรรค์แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างเวลาที่เราใช้โหมดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้หลาย ๆ หน้าต่างหลาย ๆ หน้าจอได้ สมมติว่าเราจะทำตรงนี้แล้วก็ไปรันอีกที่หนึ่งนะก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่กด F อื่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอิน user ของเราซะนะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็สลับหน้าจอได้เลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราทำงาน อันนี้ก็จะเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งที่เราเอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับ หรือว่าอาจจะไว้ดูสถานะนะครับ แบบนี้ ส่วนหน้านี้เราเอาไว้ดูพวก resource ต่างๆ แล้วก็หน้านี้เนี่ยเราก็เอาไว้รันสคริปต์ของเรานะครับ มันสะดวกสบายสบายครับคุณผู้ชมนะมี Git พร้อมใช้นะครับ มันก็เป็นพื้นฐานของ Linux อยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีสิ่งเหล่านี้มาให้เราได้ใช้สะดวกสบายครับคุณผู้ชม ที่สำคัญคือผมอยากให้โฟกัสที่ตรงนี้มากๆเลยเนี่ย คือแรมตรงนี้นะครับ มันกินแรมไปน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย มันกินแค่ไปแค่นี้เองนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยมันมี2 GB จากทางซ้ายเนี่ยมาทางขวาเนี่ย2 GB นะครับ แล้วก็ CPU เนี่ยมันมีอยู่ 4 core เนี่ย คือนี่มันคือฟินครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าฟิน อันเนี้ยกินแรมไปประมาณสัก 200 เมกะไบต์นะครับ เพราะว่ามันรัน service Docker เบื้องหลังอยู่นะครับ ตัว Docker D นะครับ มันเป็น service ของ Docker ที่รันอยู่ ก็จะกินแรมขึ้นมานิดนึงนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง ผมว่าเจ๋งครับคุณผู้ชม เจ๋ง <laughs> ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร นอกจากคำว่าเจ๋งนะครับ โอเคก็เป็นการรีวิว single board computer ที่ผมพาออกนอกเรื่องไปค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่ โอ้ เจ้าตัวนี้มันไม่ดีนะครับ มันก็เลยภาพติดๆดับๆขออภัยนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าปกติเราก็จะเสียบอันนี้เข้ากับจอของเราเลยนะครับ ก็จะสะดวกกว่า เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะใช้ Linux เนี่ยใน Single Board Computer เล็กๆ อันนี้เนี่ย โอ้โห อย่างเจ๋งครับคุณผู้ชม เวลาที่เราจะทำงานตรงๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เขียนโปรแกรมตรงๆแบบนี้ก็ได้ ใช้ Vim ใช้ Nano ก็ได้นะครับ ใช้ VI แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะครับ ก็เป็น Editor ที่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอ้าว <laughs> มัน Vim ไม่มีนะครับ เราต้องติดตั้งเอง มี VI มาให้นะครับ มี VI อยู่ แต่ Vim ดีกว่านะครับ Vim ดีกว่า Nano ก็มีนะครับ Nano นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่ Linux มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ เป็น Editor คู่ขวัญของ Linux ก็ว่าได้นะครับ Nano นึกอะไรไม่ออกก็ Nano ไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากเช่นเคยนะครับ ผมอาจจะพาออกนอกเรื่องพอสมควร พามารีวิวตัวการใช้งาน Single Board Computer แบบ Command Line Interface แบบนี้นะครับ มันค่อนข้างดีครับคุณผู้ชมดี พูดอะไรไม่ออก ขอพูดคำว่าดีไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปดีกว่านะครับ ลองไปหามาใช้งานดูนะครับคุณผู้ชม นี่เจ้าตัวนี้ มันมีพัดลมในตัวด้วยนะครับ นี่พัดลมตรงนี้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าพัดลมตัวนี้เนี่ยมันทำงาน มันควบคุมการทำงานในระดับไหน เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องมาเขียนโปรแกรมเพื่อไปสั่งงานมัน แต่ว่ามันอาจจะทำงานในระดับ kernel ของตัว OS ก็เป็นได้นะครับ หรืออาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่รันอยู่ในระบบปฏิบัติการอีกทีเป็น service อะไรประมาณนั้น เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่หมุนเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ถือว่าร้อนแล้วเนี่ย แต่ยังไม่หมุนเลย คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้งานกับระบบปฏิบัติการที่มันเรายังไม่ได้ไปติดตั้งตัว driver ของมันนะครับ เราอาจจะต้องติดตั้ง driver ของมันเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้พัดลมเหล่านี้มันทำงานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปลาไปก่อน พร้อมกับเจ้าตัวนี้นะครับ Intel Compute Stick 2 ที่ดับติดติดดับดับเป็นเพราะตรงนี้นะครับเนี่ยข้อต่อตรงนี้มันไม่ดีนะครับ ก็ขอลาไปพร้อมกับเจ้า Intel Compute Stick 2 ตัวนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ